ถามกันเข้ามาว่าป๋องแป๋งมีถึง หกสิบ เล่ม เล่มไหนเป็นเล่มขายดีบ้างจะมายกตัวอย่างให้ฟังค่ะ แบบเล่มนี้นะคะ ป๋องแป๋งติดจอค่ะ เป็นเล่มที่ขายดีมากๆค่ะ เพราะกล่าวถึงนะคะ เรื่องปัญหาของเด็กค่ะ ที่ชอบติดจอด้านในนะคะ เขาเป็นนิทานทำกรนะคะ อ่านแล้วสนุกสนานดีมากๆเลยนะคะ เจ้าป๋องแป๋งนะคะ เล่มนี้ค่ะ เขามีนิสัยค่ะ ชอบติดจอเกิดจากอะไร รวมทั้งสุดท้ายมีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะ เล่มนี้เขาสอนหมดเลยนะคะ เวลาให้อ่านให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆเขาก็จะทำตามพี่ป๋องแป๋งค่ะ รู้สึกว่าเออเราไม่ต้องติดจอดีกว่านะคะ ไม่ติดจอดีกว่าไปทำอย่างอื่นแล้วสนุกกว่าไหมนะคะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ สมาธิสั้นหุนหัน ต่อต้านอย่าปล่อยไว้นานไม่ได้การละ เกิดอะไรขึ้น เอาจอออกห่าง เล่นการแจ้งนะ เพื่อนรอแล้วจ้ามามะวิ่งไปแบบนี้นะคะ สอนลูกๆไปนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่สนุกสนานค่ะ รวมถึงนะคะ ด้านหลังนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เขาจะมีวิธีแนะนำคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนอะเวลาพูดกับลูกสอนลูกเรื่องการติดจอยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ เล่นกันเฮฮายิ้มร่าสดใสป๋องแป๋งคนใหม่ไม่ติดจอครับนะคะ แบบนี้ค่ะสำหรับเล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะคะ ที่ขายดีมากๆนะคะ และเป็นเล่มที่คุณพ่อคุณแม่อ่านแล้วชอบมากๆเลยนะคะแล้วของเขาค่ะ มีถึง หกสิบ กว่าเล่มแล้วชอบเล่มไหนแบบไหนนะคะเอ่อพิมพ์ที่ตะกร้าได้เลยเลือกซื้อได้เลยหรือว่าอยากให้รีวิวเล่มไหนเพิ่มนะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ พิมพ์ที่คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ